แต่เจ๊านะเจ้า พอซื้อกับข้าวจากกาดเจ๊ามาเนาะ ก็กึ๊ดอยากจะกิ๋นกาแฟซะงั้นนะเจ้า ทั้งที่เพิ่งออกกะไป ร้องเพลงเข้าร้านกาแฟเลยค่ะ ร่างกายต้องการคาเฟอีน ต๋ามกระแสกั๋นหน่อยนะเจ้า เพลงนี้เปิ้นก่ำลังมา ก่ำลังดังเนาะ ส่วนเฮากะอยากจะดังเหมือนกั๋นนะเจ้า แต่ว่าก็คงต้องใจ๊เวลานะเจ้า ทีนี้พอไปถึงร้านกาแฟนะคะ เสร็จสรรพปุ๊บปั๊บ เราก็สั่งนะเจ้า สั่งแล้วก็นั่งรอคิวตวยนะเจ้า เพราะว่ามีลูกก๊านะเจ้า เป๋นน้องต้นแตน เป๋นฟู้ดไรเดอร์อะหยังก็ เปิ้นก็รอคิวกั๋นเต็มนะเจ้า เฮาก็ต้องว่ากั๋นไปต๋ามคิวเนาะ จะก่อนจะหลังนะเจ้า บ่เป๋นหยังละ ทีนี้นะเจ้า อยากจะแนะนำเนาะว่าถ้าใผไปๆ มาๆ แถวนี้นะเจ้า แถวเกาะคาศาลาเนี่ยค่ะ ของจังหวัดลำปาง ก็แวะได้เน่อ ตี้ร้านกาแฟสดหรรษานะเจ้า รสชาติอร่อยเข้มมันนะเจ้า อยากบอกต่อหื้อได้มาลองกั๋น โอกาสหน้าไว้ปะกั๋นใหม่เจ้า